สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับนัทอีกเช่นเคยนะครับ MYRO Gaming นะครับ ส่วนวันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับคอนเทนต์คอนเทนต์ใหม่นะครับเกี่ยวกับช่อง MYRO Gaming นะครับ โดยคอนเทนต์ที่นัทจะทำในวันนี้นะครับก็คือจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับวิเคราะห์เรื่องเรื่องหนึ่งบวกกับเรื่องเกมนะครับว่ามันมีความสัมพันธ์ความเป็นมายังไงนะครับอ่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับ หัวข้อวันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้หรือว่าการศึกษาไทยกับเรื่องเกมเนี่ย มันทำให้การศึกษาหรือว่าการเรียนรู้ในตัวเด็กเราเนี่ยเหมือนถดถอยลงไปหรือว่ามี negative effect หรือว่ามีผลที่แย่จริงอย่างที่ข่าวต่างๆในประเทศไทย หรือว่าการศึกษาไทยหรือว่ากระทรวงการศึกษาไทยเนี่ยพูดจริงหรือเปล่าครับปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับวันนี้ สำหรับหัวข้อนี้นะครับก็อย่างที่นัทได้เกริ่นไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกับการศึกษาไทยและเกมนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันไง หรือการศึกษาของไทยเนี่ยมักจะโจมตีเกี่ยวกับเด็กที่เล่นเกม หรือคนที่เล่นเกมว่าเป็นแบบเหมือนกับเขาพยายามสร้างภาพให้เห็นว่าเวลาเราเล่นเกมเป็นภาพที่ไม่ดี คนที่เล่นเกมมักจะมีอนาคตที่ไม่ดี คนที่เล่นเกมมักจะเอาชีวิตไม่รอด คนที่เล่นเกมมักจะเป็นแฟนที่ไม่ดีนะครับ มันเลยทำให้เหมือนกับเพราะเพราะว่าการศึกษาไทยเนี่ยมันปลูกฝังนี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ครูอะไรต่างๆ มันเลยทำให้ image หรือว่าภาพพจน์ของคนที่เล่นเกม เพราะว่าแค่เขาอยากจะผ่อนคลายหรือว่าเพราะว่ามันเป็นงานอดิเรกของเขาหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาชอบ มันเป็นสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบก็เราชอบอะทำไมเราจะเล่นไม่ได้ ก็เหมือนเหมือนกันเวลาไปเที่ยว แล้วทำไมคนถึงว่าคนที่มองว่าไปเที่ยวดื่มเบียร์ดื่มเหล้าแล้วทำไมยังสามารถที่จะเป็นแฟนที่ดีได้ หรือว่ายังสามารถที่จะดูแลครอบครัวได้ แล้วทำไมในทางกลับกัน เด็กไทยหรือว่าเราอะที่เล่นเกม เพราะว่าเพื่อความสนุกเพื่อแบบเพื่อคลายเครียดเพื่อแบบผ่อนคลาย เราจะเป็นคนที่ดีในสังคมไม่ได้หรอ เราจะเป็นเหมือนกับผู้ใหญ่เป็นแฟนที่ดีในอนาคต หรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่านะ Family Man หรือว่าเป็นคนที่สามารถดูแลครอบครัวไม่ได้หรอ ใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนัทจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือนัทจะยกตัวอย่างมาเกี่ยวกับข่าวแบบหลักๆ เลยสื่อออนไลน์มันก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อันที่นัทเจอ เดี๋ยวนัทจะยกมาแค่ สาม อันนะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับข่าวก่อน แล้วก็จะเป็นวิจัย แล้วก็จะเป็นเหมือนกับโพสต์ที่แบบเปิดวิถีออนไลน์เด็กไทยกับภัยใกล้ตัวคือเรื่องเกมนั่นเองง่ายๆนะ เกมและโซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็จะมีวิจัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องเด็กไทยกับปัญหาการติดเกมคำว่าติดเกมเนี่ยเดี๋ยวนัทขอบอกก่อนนะคำว่าติดเกมของไทยเนี่ยก็คือเป็นการเล่นใน สามถึงห้า ชั่วโมงในแต่ละวันนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติคุณออกไปเที่ยว ออกไปช้อปปิ้ง สามถึงห้า ชั่วโมงต่อวันเนี่ย ไม่นับว่าเป็นแบบคุณเป็นเหมือนกับเป็นคนติดแบบติดเที่ยวติดอะไรอย่างนี้ แปลกไหมนะแปลกใช่ไหมอ่ะพยายามจะโจมตีเต็มที่นะอ่ะต่อนะครับ อันนี้ถือว่าเป็น แล้วก็มีข่าวหนึ่งก็คือจะเป็น Post Today นะครับภาวะการเล่นหรือติดเกมออนไลน์ของเด็กไทยนะครับอันนี้ข่าวเนี่ยแบบมันก็ไม่ได้สดมากแต่คือเป็นข่าวที่เราเจอกันแบบ เป็นประจำอยู่แล้วแต่อันนี้มันเหมือนกับขึ้น top search นะครับก็คือเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วก็คือวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับนั้นก็เอามาก็คือวิกฤตเด็กไทยติดเกมนั่นเองอ่ะหัวข้อหลักๆเลยนะครับพูดได้ง่ายนะครับที่ทางสื่อออนไลน์หรือการศึกษาไทยเนี่ยพยายามที่จะโจมตีนะครับพยายามที่โจมตีเกี่ยวกับคนที่เล่นเกมนะครับคำว่าติดเกมหรือเล่นเกมมากๆในที่นี้นัทขอบอกไว้ก่อนนะครับแค่คุณเล่นเกมประมาณสามชั่วโมงครึ่งต่อวันเนี่ยเฉลี่ยสามชั่วโมงครึ่งต่อวันเนี่ยก็ถือว่าคุณเป็นเด็กติดเกมแล้วนะอันนี้คือในนิยามของทางแบบการวิจัยที่เขาหามานะครับอ่ะคือหลักๆเลยเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสี่อันก็คือนักเรียนที่เล่นเกมมากเนี่ยจะมีสุขภาพแย่ลงนะครับอันที่สองนักเรียนที่เล่นเกมมากจะมีผลการเรียนที่แย่ลงอันที่สามนักเรียนที่เล่นเกมมากจะมีพฤติกรรมที่แย่ลงอันที่สี่นักเรียนที่เล่นเกมมากจะมีสังคมที่แย่ลงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์อยู่สี่หลักๆนี้เลยนะครับจากการที่นัทจะไม่ใช้คำว่านักเรียนแล้วกันนัทจะใช้คำว่าเหมือนกับเราพวกเราเนี่ยที่เล่นเกมเนี่ยจะมีสุขถ้าเล่นเกมมากเนี่ยจะมีสุขภาพที่แย่ลงในมุมมองของนัทนะครับถ้าเราเล่นมากเกินไปนะฮะอะไรที่ทำมากเกินไป มันไม่ดีเสมอเราเที่ยวมากไปไม่ดีเราแบบเหมือนกับดื่มเหล้าเราสูบบุหรี่หรืออะไรมากเกินไปมันไม่ดีอยู่แล้วแค่สูบบุหรี่ก็ไม่ดีอยู่แล้วอะเราดื่มเบียร์ดื่มเหล้าหรือว่าทำอะไรมากไปมันก็ไม่ดีออกกำลังกายมากไปบางทีมันก็ไม่ดีกินมากไปมันก็ไม่ดีถูกต้องไหมครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรมากไปทำงานมากไปมันก็ไม่ดีอ่านหนังสือมากไปมันยังไม่ดีเลยถูกต้องไหมครับ นัทคิดว่าหัวข้อนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นการโจมตีที่เหมือนกับใช้เหมือนกับ ความล้าหลังในการที่โจมตีคนที่เล่นเกมนะครับเพราะว่าสุดท้ายถ้าสมมุติเราเล่นเกมแล้วเราคิดว่าเอ้ยเนี่ยฉันอยากจะมีชีวิตอยู่ฉันอยากจะเล่นเกมให้ได้มากๆหรือว่า แบบอยากจะเล่นเกมไปนานๆอ่ะเราก็ต้องเหมือนกับจัดสรรเวลาเพราะว่าบางทีพอบางคนอ่ะพอหลายๆคนนะครับอย่างเช่นนัทเป็นต้นอายุเริ่มมากขึ้นสมมติอายุเกินยี่สิบห้าขึ้นไปปุ๊บเราเล่นเกมเราจะรู้ limit ของตัวเองอยู่แล้วสมมติอ่ะเราเล่นอุ๊ยเราเล่นสมมติคนเล่น rov ปุ๊บเราเล่นปั๊บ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 อุ๊ยเมื่อยมือแล้วมือมือแบบนิ้วล็อกเงี้ยคุณจะเล่นต่อไหมเล่นต่อก็แพ้สิเราก็พักถูกต้องไหมร่างกายเราจะมีสัญญาณบอกอยู่แล้วครับหรือบางที่คนที่แบบสายตาสั้นหรืออะไรเล่นไปสัก สองสาม ชั่วโมงเราจะรู้สึกเอ้ยเดี๋ยวเราพอก่อนแล้วเราก็ไปพักก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่หรือว่าแบบไปทำอะไรก็แล้วแต่มันมันสัญญาณของร่างกายตัวเรามันจะเป็นการบอกอยู่แล้วนะฮะอ่าซึ่ง ในหัวข้อนี้นัทคิดว่าถ้าเล่นมากไปจริงๆเล่นโดยที่ไม่ทำอะไรเลยมันสุขภาพแย่ลงอยู่แล้วฮะแต่นัทคิดว่าเกมเมอร์ในสมัยนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเราอะเข้าใจเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพมากขึ้นเราเล่นแป๊บเดียวแล้วเราก็พักถูกต้องไหมเรามีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นซึ่งในหัวข้อตรงเนี้ยเล่นเกมมากไปทำให้สุขภาพยงนัทคิดว่าทุกอย่างนะครับทำอะไรมากเกินไปมันไม่ได้แย่ลงใช่ไหมอย่างเช่นเราเล่นอะไรมันก็ มันก็พักผ่อนนะเออแต่ถ้าสมมติอย่างเช่น บางทีอันนี้บางทีนะ อย่างเช่นแบบเราเล่นซอดแจ้งหรือเล่นทั้งวันทั้งคืนเพราะว่าหลังจากแบบเฮ้ยเราสอบเสร็จแล้วใช่ไหมครับหรือว่าบางทีเราทำงานเสร็จแล้วเราอยากจะผ่อนคลายก็เหมือนเวลาคุณไปเที่ยวอ่ะคุณก็อยากจะผ่อนคลายให้เต็มที่เราก็อยากจะทำงานเราก็อยากจะเล่นเกมเราก็อยากจะเหมือนกับใช้เวลาอย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนให้เต็มที่มันก็ไม่ต่างกันนานๆทีถูกต้องไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวข้อที่เหมือนกับผมว่ามันนัดว่ามันล้าหลังไปแล้วในการที่จะเหมือนกับเอามาโจมตีว่าเฮ้ยการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แย่นะครับเพราะว่าทุกทุกวันเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเนี่ยเราเล่นมากไปสุขภาพเราไม่ดีถ้าสมมติเราเล่นมากไปอย่างเช่นนะเอาง่ายๆเลยสมมติเราทำ daily เราเล่นเกมอะไม่ว่าอะไรเราเล่นเราทำ daily quest วันนี้เสร็จใช่ไหมแล้วถ้าสมมติบังเอิญเราเล่นเยอะเกินไปแล้วเราหลับเลยเหมือนกับ daily reset time อะอย่างเช่นแบบเอ้ยเลยเลยเวลาตีห้าหรือว่าเลยเวลาเที่ยงวันรับของรางวัล ใช่ไหมเราต้องตั้งนาฬิกาปลุกมาเพื่อเอาของอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะนัทคิดว่า นักเล่นเกมหรือเกมเมอร์ตัวจริงมีวินัยในเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะซึ่งถือว่าข้อนี้เป็นอะไรที่เหมือนล้าหลังมาแล้วที่มาใช้โจมตีเกี่ยวกับการเล่นเกมแล้วทำให้เหมือนกับสุขภาพแย่นะฮะอ่ะโอเคเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องที่สองกันดีกว่านะครับนักเรียนที่เล่นเกมมากมักจะมีผลการเรียนที่แย่ลงอันนี้นี่นัทขอ say no เลยนะครับอ่ะ ซึ่งทำไมนัทถึงขอ say no นะครับเพราะว่าการเล่นเกมนะครับมันไม่ได้ทำให้แย่ลงนะครับซึ่ง ผลวิจัยจากต่างประเทศเนี่ยมีเยอะมากนะครับว่าการเล่นเกมเนี่ยมันช่วยทำให้ระบบสมองทำให้ reflex ทำให้การตอบคำถามทำให้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเหมือนกับการตอบโต้ของเราเร็วขึ้นมันทำให้การเหมือนคิดคณิต อันนี้ยังไม่รวมไปถึงเหมือนกับพวก Gaming Simulator นะครับไม่ว่าจะเป็น The Sim หรือว่า Flight Simulator การฝึก ขับเครื่องบินนะครับหรือว่าการฝึกขับรถนะครับซึ่งทุกวันนี้นำมาใช้อยู่ในอุตสาหกรรมในแบบเหมือนกับอ่าเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับพวกการบินหรือว่าการขับรถอะไรอย่างนี้มากขึ้นมากเลยนะฮะในต่างประเทศนะฮะ ซึ่งถือว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากซึ่งมันเป็นการเหมือนกับรวมเกี่ยวกับ educational แล้วก็ gaming เข้าด้วยกันก็คือการศึกษาแล้วก็เกมเข้าด้วยกันแบบเป็นในทิศทางที่ดีแต่ในบริบทและสังคมของไทยเนี่ยการศึกษาไทยเนี่ยยังมองว่าสองเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ต่างกันอยู่ซึ่งในความเป็นจริงนัทขอ say no นะครับเพราะว่าถ้าทุกคนนะครับนัทเชื่อได้ว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนที่ดูช่องนั้นแล้วก็เป็นเกมเมอร์นะครับภาษาอังกฤษอะเราไม่ได้แทบจะไม่ได้มาจากที่อาจารย์สอนเลยใช่ไหม A ant มด B bird นกอะไรอย่างเงี้ยใครจะเรียนถูกต้องไหมเราไม่ใช่ได้อย่างนั้นแล้วอย่างเช่นแบบเรารู้ว่า A aeroplane อย่างเงี้ยอะมีอาจารย์ไหนสอนไหมแต่เรารู้ว่า aeroplane flight แปลว่าอะไรที่เป็นเครื่องบินเหมือนกันใช่ไหมคำว่าต่อสู้ fight อาจจะไม่ได้มีคำว่าแค่ว่าต่อสู้อาจจะมีคำว่า attack อะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งคำว่า attack เราเรียนมาจากไหน นัทเชื่อนะครับว่าในไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ มัธยมหรือประถม ไม่แทบจะไม่มีครูคนไหนสอนคำว่า attack แต่เราเรียนรู้คำว่า attack ที่แปลว่าโจมตีหรือว่าแบบเหมือนใส่ร้ายคนอื่นอย่างเงี้ยมาจากเกมทางนั้นถูกต้องไหมหรือคำว่า flee ที่แปลว่าหนีอะไรอย่างเงี้ย นัทถามหน่อย flee ที่แปลว่าหนีอ่ะเราเรียนมาจากมัธยมที่อาจารย์สอนไหม ประสบการณ์นั้นนะครับไม่นะฮะเราเรียนมาจากเราเรียนมาจากตัวเกมล้วนๆไม่ว่าจะเป็น Warcraft ไม่ว่าจะเรียนมาจาก Minecraft หรือเกมเก็บเวลทั่วไปเพราะว่าเกมสมัยเนี้ย อย่างเช่นเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอยากจะเล่นเกมอ่ะต่างประเทศอ่ะแล้วมันอยู่ต่างประเทศอ่ะแล้วมันยังไม่เข้าไทยอ่ะมันยังไม่ได้มาแปลไทยแล้วมันสนุกมากๆถ้าถามหน่อยทุกคนจะยอมเล่นไหมแล้วเราเรียนภาษาอังกฤษหรือพยายามแบบเปิด Google Translate หรือว่าเปิดดิกมาเพื่อที่จะเฮ้ยคำนี้แปลว่าอะไรเพื่อที่จะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ดี นัทคิดว่าทุกคนมีความพยายามอย่างนั้นแล้วสิ่งนั้นที่เราพยายามเล็กๆน้อยๆมันมีผลกับการเรียนเสมอนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับมันสามารถที่จะ apply ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยซึ่งข้อนี้นัทปัดตกแน่นอนนะครับนักเรียนที่เล่นเกมมากมีผลการเรียนที่แย่ลงนะครับถ้าเราประยุกต์แล้วก็ไปประยุกต์ใช้จริงๆจะพูดประยุกต์แล้วไม่ใช่นะประยุกต์ใช้จริงๆแล้วนะครับมันทำให้การเรียนเราดีขึ้นมากๆเลยนะครับอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆเล่นเกมมากเกินไปแล้วโดดเรียนแล้วหรือว่าไม่ตั้งใจเรียนหรือไม่สอบอย่างเงี้ยอ่ะอันนั้นเป็นที่ตัวบุคคลแล้วฮะไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมแล้วนะโอเคอย่าลืมนะครับเราเล่นเกมได้แต่เราต้องมีวินัยโอเค อ่ะโอเค ป่ะเราไปดูหัวข้อกันต่อไปหัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับหัวข้อต่อไปนะครับนักเรียนที่เล่นเกมมากมักจะมีพฤติกรรมที่แย่ลงนะครับอ่ะข้อนี้นะครับยกตัวอย่างเลย .A นะฮะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับชาวเกมเมอร์รู้อยู่แล้วนะครับว่า .A เนี่ยเป็นเกมที่เขาเรียกว่าอะไรแทบจะ toxic ที่สุดเลยตอนนี้นะฮะ community แบบโอ้โหปูตังอีนาโมนะครับเออแบบ yo mom yo dad อะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะฮะเยอะมากๆถือว่าเป็นการโจมตีมากๆนะฮะแต่นัทถามหน่อยนะฮะว่าพฤติกรรมบางคือพฤติกรรมอย่างนั้น ยอมรับนัทก็เป็นนะครับเพื่อนนัทก็เป็นต่อให้อายุเยอะแล้วนะครับแต่มันเหมือนเป็นการแสดงออกเหมือนกับเป็นบางคนก็เล่นขำๆอ่ะเข้าใจป่ะบางทีมันเป็นการแบบเหมือนกับ pretending เพื่อให้มันมีอรรถรสมากขึ้นนะฮะแล้วนัทถาม
The history of the royal family of Hyrule
หน่อยพอในชีวิตจริงเราจะไปทำอย่างนั้นไหมส่วนใหญ่ก็ไม่นะครับถ้าสมมตินับอย่างเงี้ยมันเป็นปัจเจกบุคคลมากกว่านัท
is also the history of the Calamity Ganon, a primal evil that has endured over the ages.
นัดว่ามันเป็นเหมือนกับเกี่ยวกับตัวบุคคลมากกว่า บางคนนะครับโอ้ยพูดดีพูดเพราะในเกมแต่ในชีวิตจริงอาจจะแบบเหมือนอาจจะแบบเฮ้ย อาจจะค้ายาหรืออาจจะทำนู่นทำนี่ทำอะไรไม่ร้ายก็ได้ถูกต้องไหม อะไรเหมือนอะไรอย่างนั้นเหมือนกับบางทีนะเราอาจจะพูดกับแฟนดีแต่เราอาจจะพูดกับพ่อแม่ไม่ดีอย่างนั้นก็ได้นะครับซึ่งในมุมมองนะมันไม่ได้เกี่ยวนะครับและนัทคิดว่าการที่แบบเล่นเกมมากมันเป็นการปลดปล่อยเราเหมือนเป็นการปลดปล่อยอีกด้านหนึ่งในตัวเราในเหมือนกับ สังคมที่เราที่เป็นใครก็ได้แต่เราทำไปโดยที่ เราทำไปโดยที่เราไม่ได้แบบเหมือนไปโจมตีคนอื่นไม่ได้ไปตัดพ้อไม่ได้ด่าพ่อด่าแม่นะครับในเหมือนกับเป็นการปลดปล่อยเหมือนกับความเครียดปลดปล่อยความ toxic ของตัวเองอ่ะคือขนาดเราแบบกินของเสียเราต้องเราเรายังต้องดีท็อกใช่ไหมเวลาเราเจอเรื่องเครียดหรือว่าเวลาเราเจอเหมือนกับอะไรที่กดดันเราก็อยากจะเหมือนกับปลดปล่อยนั้นออกไปบางทีการปลดปล่อยให้กับแฟนหรือคนในครอบครัวมันก็อาจจะมีผลมากซึ่ง ในมุมมองนะนะครับการปลดปล่อยในเหมือนกับ gaming community แต่เราไม่ได้ทำร้ายคนอื่นมากเกินไปในจุดที่พอรับได้นะคิดว่ามันโอเคนะโอเคเลยแต่ถ้าสมมติอะไรที่มากเกินไปอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมันไม่ดีเสมอนะฮะอ่ะอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นเหมือนกับยังเป็นหัวโบราณในการที่เอามาโจมตีเกี่ยวกับเกมเมอร์หรือว่าความรักในการเล่นความรักในการผ่อนคลายของเราอยู่นะอ่ะเรามาดูข้อสุดท้ายนะครับนักเรียนที่เล่นเกมมากมักจะมีสังคมที่แย่ลงโอ้โห อันนี้นะครับ อันนี้นะฮะโอ้โหอันนี้นี่ เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับเพราะว่า คือสังคมเกมสมัยเนี้ยมีแต่
You must save her,
มีแต่ ดีๆทั้งนั้นนะ
my daughter.
น่าจะบอกให้ใช่ไหมสังคมแย่มีอยู่ทุกที่ฮะสังคมดีก็มีอยู่ทุกที่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่าที่จะเลือกเข้าไปนะฮะอย่างเช่น อย่างเช่นอ่ะเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยอ่ะเราไปเที่ยวไปเที่ยวกลางคืนมันไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่เสมอไปแต่ถ้าสมมุติเราไปเที่ยวกลางคืนมีเสพยงเสพยามีนู่นมีนี่มีตีกันมีอะไรอย่างเงี้ยมีไปทำลายผู้อื่นถือว่าเป็นสังคมที่แย่ไหมก็แย่แต่คนที่เขาเที่ยวอย่างมีระเบียบวินัยแต่คน ที่เขาเที่ยวอย่างมี limit มันก็มีถูกต้องไหมครับมันไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยคุณเล่นเกมมากขึ้นมันจะทำให้สังคมแย่แต่ในทางกลับกันนัทก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเนี่ยการที่เราเล่นเกมมันทำให้เราเหมือนเก็บตัวมากขึ้นหรือบางทีเราเลือกที่จะเก็บตัวแล้วเราไม่อยากจะเหมือนกับ express หรือว่าปลดปล่อยตัวเองในสังคมที่เราไม่ชอบก็ได้ในเมื่อเราอยู่ในสังคมที่เราชอบสังคมที่ดีสังคมที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเองทำไมเราไม่อยากจะปลดปล่อยแล้วทำไมเราเราไม่อยากจะเปิดเปิดเผยตัวตนไปถูกต้องไหมแต่เมื่อใดก็ตามที่เราไปอยู่ในสังคมที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราทำไมเราต้องเปิดตัวตนออกไปเราก็แค่ถอยออกมาเหมือนกันนะฮะนัทคิดว่าการเล่นเกมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สังคมแย่ลงหรือทำให้ปฏิสัมพันธ์แย่ลงนะฮะถูกต้องไหมเพราะว่าบางทีการปฏิสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เป็นการพูดกันแล้วเดี๋ยวนี้เพราะว่าทุกวันนี้ Covid19 อ่ะ Covid19 เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าการที่เรามี Zoom การที่เรามี Discord เนี่ยมันดีแค่ไหนมันทำให้ปฏิสัมพันธ์ในการพูดเนี่ยเพราะเมื่อก่อนอ่ะนะก็เป็นคนขี้อายแต่เกมอ่ะมันทำให้นัทรู้สึกว่าเรามีความกล้ามากขึ้น มันอยู่ที่ตัวเราจะประยุกต์ใช้มากกว่านะครับซึ่งมันทำให้แบบสังคมแย่ลงนะคิดว่ามันเป็นการโจมตีที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าจากที่เราดูข่าวนะฮะไม่ใช่ว่าครูต่างๆนะฮะจะดีนะฮะครูไม่ดีก็มีใช่ไหมครูดีๆก็มีนะฮะนัท คิดว่ามันขึ้นอยู่กับการที่เราเอาตัวเราเข้าไปมากกว่านะฮะอ่าอันนี้ก็ข้อสี่ก็ถือว่าปัดตกไปนะฮะซึ่งสี่ข้อนั้นนะครับก็จะเป็นสี่ข้อคร่าวๆที่นัทนำออกมาและคิดว่ามันเป็นเหมือนกับเป็นหัวข้อหลักๆเลยที่การศึกษาไทยหรือว่าผู้ใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยพยายามที่จะโจมตีว่าการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่แย่มากๆนะครับซึ่งในมุมมองนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลซะมากกว่านะครับเราไปมองว่าสิ่งสิ่งนั้นเหมือนก้อนหิน ก้อนหินถ้าเรามองอ่ะ มันก็สามารถที่เป็นสิ่งที่ดีและไม่ดีได้ถ้าสมมุติเรานำก้อนหินนั้นไปปาใส่คนอื่น มันก็เป็นสิ่งที่แย่ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติเราเอาก้อนหินนั้นไปเหมือนกับไปต่อหรือไปทำเป็นรูปหรือไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์มันก็สามารถเป็นสิ่งที่ดีได้นะครับตัวเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับตัวบุคคลมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวนัทมีขออะไรที่เพิ่มเติมเล็กๆนะครับก็คือนัทจะแบบเหมือนกับ search เวลาเราหาเราหาในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นข้อความเหมือนกับบริบทหรือบทความที่มันแย่ๆหน่อยนะครับเหมือนกับผลเสียแต่ถ้าสมมุติในในเวลาที่เราแบบหาใน Google หรือว่าของต่างประเทศนะ Gaming is bad for student นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็น is gaming bad for student มักจะเป็นคำถามปลายเปิดว่าเฮ้ยสรุปเกมมันมีข้อเสียหรือข้อดีหรือเปล่าเห็นไหม Are video game bad for me หรือ for kids นี่ครับส่วนใหญ่นะครับของต่างประเทศเขามักจะโชว์ให้เห็นถึงสองด้านเสมอแล้วก็จะให้ผู้อ่านเนี่ยหรือว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยคิดและไต่ตองเองนะฮะเนี่ย the F เหมือนอย่างเช่นเนี่ย parent guide to negative effect of video game อย่างเช่น ข้อเสียมันก็มีแต่เรามักจะเห็นข้อเหมือนกับบทความโดยรวมถึงแบบสองมุมมองเสมอนะครับแต่ซึ่งต่างกับของไทยที่มันจะออกไปในทางแบบเฮ้ยเป็นข้อเสียไปเลยแล้วพยายามที่จะโจมตีนะครับอ่าอย่างเช่นเนี่ยเวลาเรา search มาเนี่ย related search ใช่ไหมมันก็จะมีแบบ negative effect แล้วก็ positive effect คือมันจะมันจะมีทั้งสองด้านเสมอนะฮะอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่น how video game can impact student grade อย่างเงี้ยมันก็จะมีทั้งหมดเลยนะซึ่งนัทถือว่าเหมือนกับต่างประเทศเขาเหมือนกับมองไปไกลแล้วนะฮะเขาแบบเหมือนกับเกมเนี่ยเหมือนกับเป็น hobby hobby หนึ่งแล้วถ้าสมมติเรายกตัวอย่างอย่างเช่นเพื่อนนัทนะครับอยู่ออสเตรเลียนะ ออสเตรเลียเขาเป็นเขาเป็นประเทศที่เล่นเกมเยอะมากๆและรู้ไหมครับว่าออสเตรเลียเนี่ย เหมือนกับรุ่นเราเนาะสามสิบ สี่สิบเนี่ยเขาเล่นเกมเขาเล่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี และเกมที่ดังที่สุดก็คือเป็น World of Warcraft นะครับเขาเล่นมานานมากจนแบบทุกวันเนี้ยตอนเย็นน่ะเหมือนกับทุกๆพุธพฤหัสเหมือนกับเป็นวันที่เขาเหมือนต้องลง raid ฆ่าบอสแล้วมันมันเป็นกิจกรรมในครอบครัวที่แบบหรือว่ากิจกรรมที่ทำให้เขาเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วสมัยมัธยมอะไรเงี้ยแล้วก็วันอื่นเขาก็ใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตกับครอบครัวออกไป hang out ออกไปข้างนอกกลายเป็นอย่างนั้นอยู่ที่การบริหารเวลามากกว่านะครับในมุมมองนั้นนะครับอ่ะยังไงวันนี้นะครับนัทก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับเกี่ยวกับมุมมองของการศึกษาไทยที่มีต่อเกมนะครับส่วนใหญ่จะเป็นข้อที่ไม่ดีนะนัทก็เอามาเหมือนกับเอามาโต้เถียงเอามาแย้งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีไอเดียหรือว่าอยากจะเอา หัวข้อเหมือนกับวิดีโอเนี้ยก็สามารถเอาไปพ่อแม่ดูได้นะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นมุมมองมุมมองหนึ่งเพราะว่านัทนะครับจากคนที่โตมาแบบเหมือนกับถูกกีดกันเหมือนกันในการที่เล่นเกมนะเพราะนัทอยู่ในยุค เก้าสิบนะครับเกมมันไม่ค่อยเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับครอบคลุมหรือว่าเข้าถึงได้ง่ายขนาดนี้เราก็ต้องมีการแอบเล่นบ้างครับ แต่พอนัทโตมานะครับ พอพ่อแม่เริ่มเข้าใจเราก็เริ่มที่จะเปิดเปิดมากขึ้น เพราะว่าการที่เราเล่นเกมแล้วเกรดเราไม่ตกแล้วมีแบบทุกๆอย่างมันดีขึ้นนะมันเป็นการพิสูจน์แล้วนะครับว่าเออเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะจัดการบริหารเวลาเราได้บริหารไม่ว่าจะเป็นทางด้านอารมณ์ทางด้านแบบหลาย ๆ อย่างในชีวิตได้นะครับ การที่จะเอาเกมไปเป็นส่วนหนึ่งของ hobby หรือสิ่งที่เราชอบนะครับ มันก็ไม่เป็นปัญหาถ้าเราสามารถที่จะบริหารบริบริหารจัดการตัวเองและคนรอบข้างได้นะครับอ่ายังไงก็เอาเก็บไว้คิดนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กด subscribe MYRO Gaming ได้นะฮะเดี๋ยวนัทจะพยายามทำคอนเทนต์อย่างนี้มานะครับ ถ้าใครชอบก็อาจจะมีpart สองเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาและ Gaming นะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้นัทขอลากันไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย